สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวแล้วก็แม่นยำมากขึ้นสามารถแอดไลน์ดีไว้ได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของไพ่นะครับในช่วงของเดือนกันยาราศีสิงห์ในช่วงของเดือนนี้ไพ่ประจำตัวได้ไพ่ The World เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ The World เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการจบสิ้นการเริ่มต้นหรือลักษณะของอาสิ่งต่างๆที่มีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการบรรจบแล้วก็ เริ่มต้นใหม่ก็จะเป็นไปได้นะครับไพ่ The World นั้นยังหมายถึงไพ่ลักษณะของการติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างแดนหรืออาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไกลหรือการเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเป็นไพ่ The World และ The World ยังหมายถึงในลักษณะของคุณอาจจะได้ความรักแท้หรือความรักที่มีความมั่นคงยั่งยืนมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้แต่การที่คุณจะได้ความรักที่ดีบางคนก็ได้แบบง่ายบางคนก็อาจจะได้แบบต้องมีอุปสรรคก่อนต้องแก้ไขก่อนถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเนื่องจากไพ่ The World เป็นไพ่ของการสิ้นสุดและก็เริ่มต้นดังนั้นมันไม่ได้แปลว่ามันจะได้แบบง่ายๆนะครับดังนั้นเราก็ควรที่จะรู้ไว้ว่าโอเคเรามีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีได้แหละแต่เราต้องพยายามมันจะได้ไม่ไม่เหมือนกับว่าทุกอย่างแล้วเดิมซ้ำรอยเดิมอะไรประมาณนี้นะครับยังหมายถึงในลักษณะของการที่เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่เราจะมั่นคงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของดาวความรักของคนลัคนาสิงห์กันบ้างอิทธิพลของคนลัคนาสิงห์นะครับมีดาวดาวราหูนี้นะครับจะสถิตอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกันยายนแล้วดาวราหูจะออกไปที่เรือนกัมมะเป็นตำแหน่งกลางฟ้าดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆมีเหมือนกับแรงขับเคลื่อนนะครับหรือว่าลักษณะของการเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งการที่ดาวราหูนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะหรือกลางฟ้าเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับดังนั้นชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ต้องอดทนรับมือแล้วก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะต้องเหมือนกับประคับประคองความรักให้ดีที่สุด อิทธิพลของดาวราหูที่ไปสถิตอยู่ในเรือนกัมมะจริงๆเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าจัตุโกณกับลัคนานะครับมันก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ดีเท่าไหร่แต่ว่าลักษณะของไปอยู่ในเรือนที่ดีคือกัมมะก็หมายความว่า คู่ของคุณกับตัวคุณเองอาจจะมีความโดดเด่นซึ่งกันและกันหรือลักษณะของการมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของตัวคุณเองนะครับในลักษณะของดวงคู่ที่มีต่อผล ต่อตัวคุณเองอะไรแบบนี้นะครับถามว่ามันจะเกิดในลักษณะของสิ่งที่ไม่ดีไหมมันก็มีบ้างนะครับเพราะว่ายังไงคู่ก็เป็นดาวราหูดาวราหูเนี่ยมันมีสองด้านด้านที่ดีก็คือหมายความว่าการที่คุณเองนั้นได้รับการช่วยเหลือ support จากคู่จากเพศตรงข้ามได้แต่ข้อที่เสียเนี่ยเป็นดาวราหูก็หมายความว่าบางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะของ เงามืดเงามัวที่อาจจะไม่ชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นลักษณะของการที่ต้องเหมือนกับ มีปัญหาซึ่งใจกันอยู่บ้างอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไปเบียนอยู่กับลัคนาอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่บอกว่าไพ่บอกแล้วว่าเป็นไพ่ The World แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงและจบสิ้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่ดีได้การที่ดาวราหูโคจรเข้าไปสู่เรือนกัมมะอาจจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเหมือนกับมีความกังวลความเครียดอยู่กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างพอสมควรแต่ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยจะมีปัญหามากกว่าเนื่องจากดาวราหูนั้นกุมกับดาวศุกร์นั่นเป็นลักษณะของความรักที่เหมือนกับ ไม่ชัดเจนความรักที่รู้สึกเหมือนกับว่า ความรักนั้นไม่ถูกเติมเต็มกับความรู้สึกจึงทำให้ไพ่ Five of Cups เกิดขึ้นความไม่พอใจความรู้สึกเหมือนกับ ไม่ถูกเติมเต็มกับความรู้สึกเท่าที่ควรมันจะเป็นลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองนะครับที่อาจจะรู้สึกน้อยใจวิตกกังวลแล้วก็เครียดเซนซิทีฟกับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะถูกปิดกั้นโซเชียลมีเดียมี Nine of Swords แล้วก็มี Eight of Swords เกิดขึ้น คือมาทั้งแปดแล้วก็เก้าดาบเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังกับปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ถูกบล็อกโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็อาจจะมีลักษณะของความรักที่อาจจะดูหยุดนิ่งเงียบไปบ้างในช่วงขณะหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่า Hermit เกิดขึ้น Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของการเรียนรู้การปรับการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเหมือนกับ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับหรือว่าลักษณะของการรอคอยกับในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะมีผลในอนาคตข้างหน้าไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเราก็ควรที่จะต้องรับมือกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับคือชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีปัญหาในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกเหมือนกับไม่สบายใจแล้วก็ดูความรักมันดูเงียบแล้วก็ความรักมันรู้สึกเหมือนกับไปต่อยังไม่ได้สักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันติดขัดทุกสิ่งทุกอย่างมันดูอึดอัดใจทุกสิ่งทุกอย่างมันดูมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นเราก็ต้องรอคอยอีกนิดนึงโดยเฉพาะในช่วงวันที่สิบ กันยายนไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆบรรเทาลงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าศุกร์กับราหูกุมกันมันเป็นความรักที่เป็นความชอกช้ำความรักที่อาจจะไม่ถูกเติมเต็มความรักที่อาจจะเหมือนกับต้องรอคอยนิดนึงเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆ เปิดรับแล้วก็ดีขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่าไพ่ The World มันบอกแล้วว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะจบลงจากในลักษณะของสิ่งที่คุณนั้น ไม่พึงปรารถนาทุกอย่างอาจจะจบลงได้เหมือนกันเนาะ อิทธิพลของ Nine of Cups เนี่ยมาบอกว่าในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะต้องทำใจในลักษณะของสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่เติมเต็มแบบ อารมณ์ความรู้สึกให้กับตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเก้าถ้วยมันขาดถ้วยหนึ่งมันไม่ครบสิบหมายความว่าคุณต้องทำใจหมายความว่าคุณต้องพยายามเปิดรับกับในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาเปิดรับในลักษณะของการพูดคุยการเจรจากันนิดนึงเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าจะดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยง่ายแต่ทุกอย่างก็ยังมีชัยชนะที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีจากไพ่ Six of Wands Six of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของชัยชนะเป็นไพ่ของการที่คุณนั้นตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงและทุกอย่างอาจจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นไปตามที่คุณนั้นคาดหวังนะครับแต่อย่า อย่าคาดหวังแล้วกันแต่อยู่ด้วยความหวังจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังคุณอาจจะผิดหวังแล้วก็เสียใจเหมือน Five of Cups แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เรามีความหวังที่จะให้เขากลับมา หาตัวเราแล้วเราจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเราจะไม่เอาแต่ใจตัวเองเราจะไม่ไปเรียกร้องคอมมิตมากจนเกินไปเราจะเว้นระยะห่างระหว่างเขากับตัวเราเองเราจะดูแลช่วยเหลือกับตัวเขาเพิ่มเติมมากขึ้นถ้าคุณทำแบบนี้ได้ทุกอย่างมันมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณยังเหมือนกับว่า กลับมาแล้วเราก็ต้องว่าเออเขาต้องมาใส่ใจเราเขาต้องมาดูแลเราเขาต้องให้ได้ดั่งใจเราเขาต้องให้คอมมิตเราอันเนี้ยมีปัญหา นะครับ ต่อให้กลับมาก็มีปัญหาได้ดังนั้นเราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยู่เติมเต็มกับความรู้สึกของตัวเองจากเก้าถ้วยให้ได้เพราะเก้าถ้วยมันไม่เต็มสิบคุณต้องแสวงหาถ้วยที่เพิ่มเติมเข้ามาเองจากตัวคุณเองมากขึ้นด้วยโดยการที่เราเติมเต็มกับความรู้สึกของตัวเราเองและส่งผ่านพลังงานด้านบวกไปให้กับเขานะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีแนวโน้มของการที่คุณกับเขาจะดีขึ้นนะครับ อิทธิพลของอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์นะครับโคจรอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าเรือนภาวะอารมณ์ความรู้สึกจริงๆคุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่คุณนั้นได้ดั่งใจหรือสิ่งที่คุณนั้น พึงพอใจจะประสบความสำเร็จได้เพราะเป็นตำแหน่งเกษตรแต่ มีดาวเสาร์นะครับมาจากเรือนอริมาขัดแย้งกันกับดาวพฤหัสบดีด้วย ดังนั้นคุณต้องทำใจไปครึ่งหนึ่งว่าเราต้องมีความสุขด้วยความรู้สึกของตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยวางกับความรู้สึกก่อน เพราะว่าการปล่อยวางของความรู้สึกเนี่ยมันไม่กดดันตัวเองแล้วก็ไม่กดดันคู่ แต่ถ้าเกิดเราคาดหวังเนี่ยเราจะกดดันทั้งคู่แล้วก็กดดันทั้งตัวเอง พอมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราปรารถนา เราก็รู้สึกเจ็บ เราก็รู้สึกเหมือนกับ ตกอยู่ในภวังค์ความคิดเยอะคิดมากอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ move on ไปข้างหน้าสักที เพราะเราหยุดอยู่กับที่ดีไม่ดีถอยหลังเลย ดังนั้นเราก็ควรที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น แล้วก็ balance ทุกอย่างให้ดี และทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนนะครับ อิทธิพลของ Page of Pentacles ยังมาบอกว่า ถ้าเราอดทนหนักแน่นมั่นคง แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางอย่างมันต้องอาจจะต้องใช้ในลักษณะของความอดทนบ้าง เขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เราไม่พอใจ เขาอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกขัดหูขัดตานะครับ ขัดแย้งอยู่บ้าง หรือบางทีเราก็อาจจะทำอะไรที่ขัดกับอารมณ์ความรู้สึกเขาได้เหมือนกัน ดังนั้นทุกทุกคนน่ะ ถ้าเรากลับมาดูตัวเองด้วยว่าเราทำอะไรที่มันขัดกับคนอื่นหรือเปล่า เราก็ควรที่จะเติมเต็มตรงนั้น และทุกอย่างมันก็อาจจะยังไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรผิด เราเราบอกว่าเราทำถูกทุกอย่างแล้ว มันก็รู้สึกเหมือนกับว่าก็กระไรอยู่นะครับ เราก็ควรที่จะเหมือนกับว่าต้องดูด้วยนะว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า เราจะได้แก้ไขตรงนี้ เผื่อบางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกไง แต่เขารู้แต่เขาไม่บอกเราอะ เราก็ยังงมอยู่อย่างนั้นน่ะ เราก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ดีพอ หรือเขารู้สึกเหมือนกับว่าทำไมเขาไม่รู้จักพอแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะเหมือนกับว่า เหมือนกับเราไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาแล้วอะ เพราะว่าเขามองเราอีกแบบหนึ่ง แต่เขาไม่ได้บอกเราไง เราก็รู้สึกว่า เขาทำไมทำแบบนี้ เราก็คือเหมือนกับว่าต่างคนต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน เพราะทุกอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาไม่ได้พูดกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีความว้าวุ่นวิตกกังวลใจอยู่บ้างจากแปดไม้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันรวดเร็วมาแบบกระทันหันได้เช่นกันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะนำมาซึ่งในเรื่องของผลที่ดีแล้วก็ผลที่ไม่ดี อยู่ที่ว่าคุณเลือกทำแบบไหน ถ้าคุณเลือกทำในสิ่งที่ดี มันก็จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี หรือถ้าเกิดใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่จบในอดีตที่ผ่านมา มีโอกาสที่เขาจะกลับมาแบบปุบปับฉับพลัน กลับมาให้ ความรักความสุขความหวังกับตัวคุณจากไพ่ The World แล้วก็แปดไม้ กลับมาแบบรวดเร็วโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งตัวเลยก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับ ประมาณนี้ได้เช่นกันเนาะ ใครที่มีปัญหากันเนี่ย ถ้าเกิดคุณอดทนรอคอยเปลี่ยนแปลง มีโอกาสจะมีเกณฑ์ของการกลับมาได้ และมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนต่างชาตินะครับ มีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุดินได้มากที่สุด ราศีกัน นะครับ ราศีมังกร แล้วก็ราศีพฤษภ ก็คือราศีธาตุดินนะครับ มีเด็กถือเหรียญ แล้วก็มี คิงถือเหรียญเกิดขึ้นนะครับอาจจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวคุณก็ได้เช่นกันส่วนราศีอื่นๆอาจจะมีผลน้อยหน่อยนิดนึงนะครับเราจะมาดูไพ่สรุปกันแล้วกันว่าจะมีราศีอื่นๆหรือเปล่าที่จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนั้นมีคนมาเต็มๆกับความรู้สึกของตัวคุณนะครับ ขอไพ่สามใบให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยนะครับ คิงเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว The Lover นะครับ ไพ่หกไม้เกิดขึ้นอีกแล้วมีไพ่ซ้อนขึ้นมาถึงสองใบเลยทีเดียวนั่นหมายถึงว่าคิงถือเหรียญแสดงว่าคนที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์หรือกลับมาของคน ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์มีมากที่สุดเกณฑ์สูงที่สุดคือราศีธาตุดินเท่านั้นราศีธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟอาจจะมีผลต่อตัวคุณน้อยนิดนึงแต่จะเป็นคนธาตุดินได้มากที่สุดเลยนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะยังมีการเหมือนกับไม่มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของความมั่นคงกับในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้น ปรารถนาที่จะให้เขากลับมาเติมเต็มความรู้สึกเป็นยังไงก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการยึดติดยึดมั่นบ้างนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางทีแล้วมีคิงถือเหรียญเข้ามาถึงสองใบนั่นหมายความว่าความหนักแน่นความมั่นคงของชาวราศีสิงห์ถ้าคุณพยายามประคองความรู้สึกต่างๆให้ดีทุกอย่างมีโอกาสที่จะกลับมาบริบูรณ์แล้วก็เติมเต็มกับสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณได้นะครับ แล้วคู่ครองมีโอกาสที่จะช่วยเหลือ support ในเรื่องการเงินให้กับชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ได้ด้วยเช่นกันอิทธิพลของ The Lover นะครับแล้วก็ไพ่หก ไม้มาพร้อมกันอีกแล้วหกไม้เนี่ยมาพร้อมกันแปลว่ายังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีชัยชนะกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชัยชนะในที่นี้แปลว่า ชนะใจนะครับถ้าเราเอาชนะเขาด้วยคำพูดเอาชนะ ด้วยกำลังอาจจะไม่เป็นผลแต่การเอาชนะด้วยใจเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถอ่อนลงแล้วก็มา กลับมาดูแล take care กับตัวคุณมากขึ้นแต่มันอาจจะแบบเปลี่ยนยากนิดนึงนะเพราะว่ามีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาถึงสองใบเพราะคิงถือเหรียญเนี่ยเปลี่ยนยากนะครับต้องค่อยๆเปลี่ยนดังนั้นการที่คุณจะชนะได้ต้องค่อยๆเปลี่ยนเขานะครับโดยการเปลี่ยนตัวเองก่อนแล้วค่อยๆเปลี่ยนเขาแล้วทุกอย่างจะทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีไพ่ The Lover หมายถึงว่าคุณอาจจะเลือกบางสิ่งบางอย่างทางเดินของตัวคุณได้คุณอาจจะเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้าโดยที่คุณนั้นจะคบกับคนใหม่ก็ได้หรือคุณเลือกที่จะอดทนอีกนิดหนึ่งเพื่อที่ จะได้ชัยชนะกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพื่อที่จะลงตัวเพราะบางคนอาจจะยังยึดติดอยู่ว่ายังไม่สามารถปล่อยวางกับความรักความสัมพันธ์มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะเลือกทางเดินไหนถ้าคุณเลือกที่จะไป จบมันก็จะจบแต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะ ยังมีเขาอยู่ในจิตใจ คุณก็มีโอกาสที่จะเลือกทางนั้นได้ เพราะว่าไพ่มันบอกว่าคุณชัยชนะของตัวคุณนั้นเลือกได้นะครับ ก็แปลว่ายังไงเขาก็มีโอกาสจะกลับมาหาตัวคุณ หรือว่าได้สิ่งที่ดี commit กับเขาก็อาจจะเป็นไปได้ แต่อาจจะยังไม่ใช่เดือนนี้สำหรับ commit แต่การกลับมานั้นมีโอกาสอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ